บันทิกาที่หนีความผิดไปอยู่บ้านเกิดนานหลายเดือน เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเงียบไปแล้วจึงได้กลับมาทำงานที่กรุงเทพอีกครั้ง เพิ่งจะเริ่มงานได้เพียงแค่ไม่กี่วัน แต่ความโชคร้ายก็มาเยือนตรงที่เธอมาเจอเสือร้ายอย่างพริมา ซึ่งมองตอบเธอด้วยสายตาน่ากลัว มาจนได้นะ ฉันนึกว่าแกตายไปแล้วซะอีก คุณจะทำอะไรฉัน บันทิกาเสียงสั่น ถอยหลังจนรองเท้าส้นสูงที่สวมอยู่พลิก เธอเองก็ล้มลงไปกับพื้น แต่ดาราสาวไม่ปราณี แกทรยศฉัน แล้วแกคิดว่าฉันควรจะปล่อยให้แกเอาความลับของฉันไปเปิดเผยงั้นเหรอ พรีมาย้อนถามเสียงสูง ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร บันทิการีบบอก แต่ดาราสาวแค่นยิ้ม ฉันไม่เชื่อใจแกอีกแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจรับชะตากรรมของแกให้ดี พรีมาบีบปลายคางของบันทิกา แล้วก้มหน้าลงมาหา แล้วเจอกัน พรีมาบอกเสร็จก็เดินตัวตรงออกไป เพราะกลัวองศาจะรอ ทางด้านเพื่อนรักของพลอยประทู เมื่อพริมาเดินไปแล้วก็รีบลนลานลุกขึ้น วิ่งหนีไม่คิดชีวิต จนรถสปอร์ตสีเงินของใครคนหนึ่งต้องเบรกกระทันหัน แล้วรีบลงจากรถไปดูคนเจ็บ คุณเป็นยังไงบ้าง ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย พาฉันไปจากที่นี่ที หญิงสาวไม่รอให้เขาเอ่ยปากอนุญาตก็เปิดประตูรถของเขาขึ้นด้านข้างคนขับทันที ทำให้เพียงพบต้องจำยอมให้เธอนั่งรถของเขา ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันเลยสักนิด แต่เมื่อเห็นเธอตัวสั่น ตาคอยกวาดมองไปนอกรถตลอดเวลาก็ทำให้เขาใจอ่อน หนีอะไรมา มีคนทำร้ายฉันค่ะ คุณช่วยพาฉันไปจากที่นี่หน่อยนะคะ ไปให้เร็วที่สุด เร็วสิคะ หญิงสาวเร่งเร้า มีรถคันไหนตามหลังมาเธอก็หวาดระแวงไปหมด อะไรวะ เพียงพบเองแม้จะหงุดหงิดที่ถูกออกคำสั่ง แต่กลับยอมขับรถเร็ว ตามคำสั่งของหญิงสาวแปลกหน้า ที่สภาพตอนนี้ดูน่าเวทนายิ่งกว่าลูกนกปีกหัก ร่างสูงในชุดยูนิฟอร์มสีม่วงอ่อน เรียวขางามที่โผล่พ้นขอบกระโปรงมีรอยฟกช้ำ และรอยครูดกับพื้นถนนทั้งสองข้าง ผมหยักศกที่ไดร์ก่อนออกจากห้องพักมาอย่างดี ตอนนี้ยุ่งเหยิงเพราะถูกลมตีพัดและเจ้าตัวก็ปัดให้พ้นใบหน้าแบบลวกๆ ใบหน้าเลอะเทอะเครื่องสำอางเพราะร้องไห้จนหยาดน้ำตานองหน้า จนคราบมัสคาร่าเปื้อนเป็นวง เขาทนไม่ไหวจึงต้องยื่นทิชชู่ให้ เช็ดสคุณ สภาพดูไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะ หญิงสาวรับมาแล้วเช็ดลวกๆแต่ยังคอยมองไปด้านหลังอยู่เป็นระยะ จะบอกได้หรือยังว่าหนีอะไรมา เออ บันทิกาไม่กล้าตอบ สายตาหลุบลงต่ำเพราะไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรดี ถ้าคุณไม่ตอบผมจะจอดรถตอนนี้เพราะผมไม่อยากเสี่ยงเผื่อว่าคุณหนีตำรวจมาผมก็ซวยไปเท่านั้น
ชายหนุ่มขู่ขึ้นทำให้เธอต้องร้องห้ามเสียงหลง อย่านะคะคุณ เอ๊ะ คิ้วเรียวขมวดมุ่นแล้วนึกได้ เพื่อนคุณองศานี่นา คุณรู้จักผมด้วยเหรอ ฉันเป็นเพื่อนของพลอยประทู หญิงสาวบอกแล้วชะงักไป เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นเพื่อนของพลอยประทูอีกแล้ว ที่เป็นได้ก็คงเป็นแค่เพื่อนทรยศ งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นผมก็เต็มใจช่วย ว่าแต่คุณจะให้ไปส่งที่ไหน หญิงสาวส่ายหน้าแทนคำตอบ พร้อมกันนั้นก็ร้องไห้โฮใหญ่จนเขาตกใจ เบรกรถกระทันหัน พอไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไร อยู่ๆก็ร้องไห้หนักอย่างนั้น เบาๆสิคุณ ผมไม่มีสมาธิขับรถกันพอดี ขอโทษค่ะ หญิงสาวหยุดร้องทันที แต่กระนั้นก็ยังมีเสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมาให้ได้ยิน ไปบ้านผมก่อนก็แล้วกัน เพียงพบตัดบท เพราะตอนนี้ดูเธอสับสนเหมือนเด็กหลงทางที่หาทางกลับบ้านไม่เจอ เขาจึงไม่อยากเร่งรัดอะไร หญิงสาวไม่พูดอะไรอีก ตอนนี้ต่อให้เขาพาเธอไปไหน เธอก็ไปทางนั้น อย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนขององศา ถึงจะเป็นผู้ชายทั้งแท่ง แต่ก็คงน่ากลัวน้อยกว่าคนของพี่มา ลงมาก่อน กินอะไรร้อนๆ คุณน่าจะดีขึ้น เพียงพบลงจากรถไปก่อนแล้วเปิดประตูให้ หญิงสาวลงตามอย่างว่าง่าย บ้านของเขาใหญ่โตราวกับวัง บ้านคุณเหรอคะ หญิงสาวถามคำถามโง่ๆเอากับเขา ก็ต้องบ้านผมสิคุณ คิดว่าเป็นสวนสนุกหรือไง ชายหนุ่มหัวเราะขึ้นเมื่อเห็นสีหน้าตื่นตะลึงของเธอ สาวใช้ในบ้านออกมาทำความเคารพ แล้วมองหญิงสาวสภาพมอมแมมอย่างแปลกใจ เพราะเจ้านายของบ้านไม่เคยพาผู้หญิงที่ไหนเข้าบ้านมานานหลายปีแล้ว นับตั้งแต่พลาดหวังจากผู้หญิงที่ชื่องามสวรรค์ เปล่านะคะ ฉันแค่เห็นว่ามันแปลกดี เหมือนปราสาทในเทพนิยาย ผมชอบอะไรที่ไม่เหมือนใคร เข้าไปในบ้านเถอะ แล้วคุณต้องเล่าให้ผมฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่อย่างนั้นผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ ค่ะ ฉันจะเล่าทุกอย่างให้คุณฟัง เพราะฉันเองก็อึดอัดจนแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว บันทิกาปล่อยน้ำตาให้พรั่งพรูลงมาอีก เธอไม่เคยเป็นคนอ่อนแอแบบนี้มาก่อน ตอนนี้เธออยู่แบบหวาดระแวง กลัวทั้งพิมาและกลัวว่าพลอยประทูจะรู้เรื่องจนเกลียดและโกรธเธอ นับตั้งแต่วันนั้นเธอติดต่อพลอยประทูอีกแค่ครั้งเดียว ให้ฝ่ายนั้นรู้เพียงว่าเธอสบายดี ไม่ได้ถูกไอ้โจรพวกนั้นมันทำร้ายและไม่ได้ติดต่อกลับไปอีกเลย เธอละอายใจเกินกว่าจะสู้หน้าพลอยประทูได้ วันนั้นหากเธอตัดสินใจช้าไปอีกนิด ป่านนี้พลอยประทูก็คงตกนรกทั้งเป็น เอาอะไรร้อนๆมาให้เธอด้วย เพียงพบสั่งสาวใช้ที่หายไปไม่นานก็มาพร้อมชาร้อนๆกับของว่างสองที่ หญิงสาวเอ่ยขอบคุณแล้วรับมาดื่ม เครื่องดื่มร้อนๆทำให้ความหวาดหวั่นคลายลงจริงๆ และเมื่อสาคูไส้หมูเข้าปาก จึงได้รู้ว่าตัวเองหิวมากขนาดไหน เพราะตั้งใจจะไปกินอาหารเที่ยง แต่ก็เจอเข้ากับพริมาซะก่อน เขาปล่อยให้เธอกินให้อิ่ม สมองจะได้มีเวลาขบคิด ส่วนตัวเองก็ละเลียดอาหารเข้าปากช้าๆ เมื่อเห็นว่าบันทิกาอิ่มดีแล้ว จึงเอนตัวกับโซฟา ไขว่ห้างและกอดอกรอฟัง เล่าได้หรือยัง ค่ะ บันทิกาน้ำตาคลอ ลูบสายตาลงกับพื้นไปด้วยในขณะที่เล่า ฉันเป็นเพื่อนของพลอย เราอยู่ด้วยกันมาตลอด และฉันก็คิดว่ารักพลอยมาก แต่เอาเข้าจริงฉันกลับรู้สึกอิจฉา อิจฉาที่เห็นเขาได้ดีกว่า ถึงได้ทนไม่ได้ ที่อยู่ๆเขาก็กลายเป็นเจ้าหญิงในพริบตา ฉันถึงได้เกิดอารมณ์ชั่ววูบร่วมมือกับพริมา พริมา แฟนในองศาน่ะเหรอ ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงใช่ คุณทำอะไรไหนเล่ามาสิ เพียงพบเสียงเข้ม เขาเองก็มีความรู้สึกดีๆกับพลอยประทู จึงค่อนข้างเป็นเดือดเป็นร้อนแทน หากได้ยินว่าเธอได้รับอันตราย พริมาเขาหลอกใช้ฉัน เขาบอกจะแค่สร้างสถานการณ์ให้พลอยประทูมีคลิปสาว แต่ฉันไม่คิดเลยว่า หญิงสาวกลืนก้อนสะอื้นหนักๆลงคอ หยาดน้ำตาหลั่งริน แต่คราวนี้เพียงพบไม่สนใจหยิบยื่นทิชชู่ให้เหมือนคราวแรก ดวงตาสีดำที่ทอดจับเธอ ดูแข็งกร้าวจนปันธิกาพูดไม่ออก คุณนี่ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่ฉันก็ดีใจที่ตัดสินใจบอกให้คุณองศารู้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คุณช่วยเขาทันแล้วจะให้เรื่องยุติหรือไง ผมว่าพลอยน่าจะจับคุณส่งตำรวจ เพียงพบตวาดยิ่งทำให้คนฟังตัวสั่นร้องไห้หนักขึ้น แต่เขาไม่คิดสงสารเลยสักนิด ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่ถ้าคุณคิดว่าโทษของฉันคือต้องติดคุก ฉันก็ยินดี อย่างน้อยก็ดีกว่ารู้สึกผิดไปจนตาย หญิงสาวเสียงเครือ แต่ไม่มีร่องรอยตัดพ้อหรือแววตาประชดประชันบนดวงตาที่ฉ่ำปรือไปด้วยหยาดน้ำตา แล้วนี่คุณหนีอะไร ถ้าให้เดาพรีมาคิดจะปิดปากคุณงั้นสิ เพียงพบเบ้ปากแล้วย้อนถาม บัติกาพยักหน้ารับแทนคำตอบ พริมาเขาเป็นลูกสาวเสียทาริน อิทธิพลของพ่อเขาคับฟ้า ไม่อย่างนั้นลูกน้องเขาไม่รอดตัวไปได้ง่ายๆ จนจับมือใครดมไม่ได้หรอก ต่อให้คุณหนีไปไหน ถ้าเขาคิดจะตามก็ไม่ยากหรอก ที่ผ่านมาผมคิดว่าเขาตั้งใจปล่อยให้คุณชะล่าใจมากกว่า เพียงพบได้ทีขู่ขึ้น ถ้าคุณเห็นว่าฉันผิดมาก คุณจะส่งฉันให้เขาก็ได้นะคะ หญิงสาวละสายตาจากมือขาวซีดของตัวเอง เงยหน้าขึ้นสบตากับเขาอย่างขลาดกลัว ในบรรดาสามหนุ่ม เพียงพบดูท่าทางเป็นคนใจดีมากที่สุด แต่เมื่อมาสัมผัสจริงๆแล้วกลับพบว่าโหดกว่าที่เธอคิด แล้วคนที่ดุดันที่สุดอย่างองศาจะขนาดไหน หากเขารู้ว่าเธอทำอะไรไว้กับพลอยประทู คุณคิดว่าผมไม่กล้าเหรอ เปล่าค่ะ สำหรับคุณฉันมั่นใจว่ากล้า ผมไม่จับคุณส่งตำรวจก็ได้ แต่คุณต้องทำความดีไถ่โทษ เพียงพบบอกทำให้หญิงสาวเลิกคิ้วสูง อะไรคะ ตอนนี้องศาหันมาคบกับพี่มาเพราะไม่รู้ว่าเบื้องหลังพี่มาทำเลวร้ายแค่ไหน ส่วนพลอยก็กำลังจะแต่งงานกับภูบดินทร์ เรื่องนี้ฉันทราบค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะแก้ยังไง นั่นเป็นเรื่องที่คุณต้องไปคิดเป็นการบ้าน คุณคงไม่อยากให้พลอยต้องจมกับความทุกข์ไปตลอดชีวิต เพราะแผนการสกปรกของคุณหรอกนะ องศาเองตอนนี้มันก็ใช้ชีวิตเหมือนหุ่นยนต์ เดินได้แต่ไม่มีชีวิต เพียงพบพูดมาถึงตรงนี้ก็ถอนหายใจ พวกเขาช่วยกันคิดจนสมองแทบแตก เพื่อให้พลอยประทูกับองศาปรับความเข้าใจกัน แต่องศาก็ยืนยันว่าพลอยประทูรักภูบดินทร์ พลอยเขารักคุณองศามาก จนฉันนึกไม่ถึงว่าเขาจะตัดสินใจแต่งงานกับพี่ภู องศาบอกว่าพลอยประทูบอกกับมันเองว่ารักผู้ชายคนนั้น แต่ผมไม่อยากเชื่อ ดวงตาของพลอยเวลาที่มององศามันฉายความรักออกมาสักขนาดนั้น หรือว่าเรื่องนี้มีเบื้องหลังคะ บันทิกาขยับตัว คิ้วขมวดอย่างขบคิด ผมก็คิดอย่างนั้น แต่คนที่เราสงสัยมาโดยตลอดคือคุณชารินี แม่ขององศา เจอคุณแบบนี้ก็ดีแล้ว เป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพลอยวัทู แล้วตอนนั้นความผิดของคุณก็จะหมดลงไปด้วย เพียงพบขู่และปลอบในตอนท้าย แต่ฉัน บันทิกาหนักใจ เธอไม่กล้าสู้หน้าพลอยประทู อีกอย่างเธอเพิ่งทำงานได้แค่ไม่กี่วัน อยู่ๆต้องมาลาออกเสียแล้ว เงินเก็บที่มีอยู่ก็ร่อยหรอจนแทบไม่มีอะไรกิน คุณมีปัญหาอะไร ชายหนุ่มเห็นสีหน้าลำบากใจของคนตรงหน้า แต่หญิงสาวส่ายหน้า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันตกลงจะไปหาพลอย บันทิกาฝืนยิ้ม เพียงพบจึงพยักหน้ารับพอใจ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ผมหวังว่าคุณจะได้คำตอบมาก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงพบออกคำสั่งในที หญิงสาวพยักหน้ารับ ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำได้อย่างที่เขาคาดหวังหรือไม่ ถ้าคุณกลัวพี่มาคุณก็ลาออกจากงานซะ ผมอนุญาตให้คุณอยู่ที่นี่ และพรุ่งนี้จะไปส่งที่บ้านของพลอย เราจะไปด้วยกัน สิ่งที่เพียงพบบอกทำให้หญิงสาวยิ้มออก อย่างน้อยมีเพื่อนร่วมทางมันก็ทำให้เธออุ่นใจได้มากทีเดียว พลอยประทูยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีกำหนดแต่งงานเมื่อบันทิกาแวะเวียนมาเยี่ยมถึงบ้าน แต่ที่สร้างความแปลกใจให้เธอมากก็คือเพียงพบเองก็มาด้วย สองสาวสวมกอดกันแน่นด้วยความคิดถึง และดูเหมือนว่าอ้อมกอดของบันทิกาจะแน่นเป็นพิเศษและเสียงก็เครือเหมือนคนกำลังร้องไห้ เป็นอะไรบัน เปล่าจ้ะ เปล่า ฉันแค่คิดถึงเธอมาก บันทิกาส่ายหน้าปฏิเสธ พลอยประทูเอียงคอมองเพื่อนรักแล้วหัวเราะขึ้น ไม่เจอกันแค่ไม่นาน แต่เพื่อนเธอกลายเป็นคนขี้แยไปเสียแล้ว เข้าไปในบ้านเถอะ ฉันเองก็คิดถึงเธอจะแย่ พลอยประทูจูงมือบันทิกาเข้าไปในบ้าน แล้วยกน้ำหวานเย็นๆมาเสิร์ฟให้ เพียงพบนั่งดื่มน้ำไปได้ครึ่งแก้วก็เอ่ยขอตัวกลับ อ้าว ทำไมกลับเร็วนักล่ะ ฉันมีงานต้องทำ แค่แวะมาส่งคุณบันเท่านั้น เพียงพบลุกขึ้นแล้วเอ่ยลาสองสาวอีกครั้ง พลอยประทูเดินมาส่งถึงรถ เมื่อรถสปอร์ตสีเงินของเขาเคลื่อนห่างไปแล้ว พลอยประทูจึงเอียงคอมองเพื่อนรักเป็นเชิงล้อ มาด้วยกันได้ยังไงจ๊ะ ฉันตกข่าวอะไรไปหรือเปล่า บ้า ไม่มีอะไรหรอก แค่บังเอิญรู้จักกัน แล้วเขารู้ว่าฉันเป็นเพื่อนของเธอ อย่าคิดอะไรไปไกลเลย เพราะฉันอ่านสายตาเขาออกว่าเขาน่ะชอบเธอ มั่วแล้ว เขาจะมาชอบฉันได้ยังไง พลอยประทูส่ายหน้าไม่เชื่อที่เพื่อนรักพูดแม้แต่นิดเดียว เชื่อสิ ฉันมองคนไม่ผิดดอก แต่ที่เขายั้งใจเอาไว้ เพราะเธอเป็นแฟนคุณองศาต่างหาก แต่พูดก็พูดเถอะ ฉันเองยังไม่อยากเชื่อ ว่าอยู่ๆเธอจะแต่งงานกับพี่ภู ไหนบอกว่ารักคุณองศา นักสืบจำเป็นเริ่มเข้าเรื่อง เธอจำเป็นต้องรู้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ถ้าทำสำเร็จมันก็เหมือนกับเธอได้ไถ่โทษกับความผิดที่ผ่านมา พี่ภูเขาดีกับฉัน เฮ้ย นั่นไม่ใช่เหตุผลหรอกนะพลอย ฉันว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ ถ้าเธอไม่อยากเล่า ฉันไม่อยากรู้ก็ได้ บันทิกาทำทีเป็นไม่สนใจ ทรุดตัวลงไปบนเก้าอี้แล้วยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกบัน แต่พี่ภูเขาเป็นคนช่วยฉันเอาไว้จากพวกคนร้าย ถ้าไม่ได้เขาฉันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ พลอยประทูถอนหายใจ ทำให้บันทิกายิ่งรู้สึกผิด แต่ก็รีบปัดความรู้สึกกวนใจนั้นให้ออกห่างจากตัว เพราะสะดุดใจกับประโยคบางอย่างของเพื่อนรัก พี่ภูเป็นคนไปช่วยเธอเหรอ ใช่ เขาช่วยฉันแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล เขาดีกับฉันมากจนฉันไม่อยากทำให้เขาเจ็บปวดอีก อีกอย่างเราก็เคยสัญญากันแล้วนี่ว่าจะแต่งงานกัน คนกำลังเป็นเจ้าสาวหมาดๆบอกถึงเหตุผลของการแต่งงาน แต่ความรักกลับไม่ได้การพูดถึงแม้แต่ประโยคเดียว แล้วคุณองศาล่ะ เขาดีมาก ดีจนฉันคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับเขา ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ฉันรัก พลอยประทูพูดออกมาได้เต็มปากเต็มคำ จนคนที่แอบมุดรั้วเข้ามาทางหลังบ้าน หวังให้เธอแปลกใจเล่น ต้องแปลบปลาบไปกับคำสารภาพรักตรงๆนั้น ชายหนุ่มพิงร่างตัวเองเข้ากับต้นมะยมที่อยู่ไม่ไกล แต่ใกล้พอจะได้ยินทุกบทสนทนาของสองสาว เขาเองก็รักเธอ ฉันรู้ แต่ฉันมีเหตุผล มันสำคัญมาก พลอยประทูจิกเล็บเข้ากับฝ่ามือ ขอบตาร้อนเผาเมื่อนึกถึงสาเหตุที่ทำให้เธอรักกับองศาไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจ เธอสองคนก็เข้ากันได้ดี ฉันก็เห็นว่าเขายอมทิ้งทุกอย่างไปเพื่อเธอ แม่เขารังเกียจฉัน แต่เขาก็เต็มใจที่จะอยู่กับเธอ เท่านั้นก็น่าจะพอนี่นาพลอย หรือเธอกลัวว่าเขาเหลือแต่ตัวไม่ใช่องศาที่ร่ำรวยเหมือนเดิม บันทิกาตาโต แม้จะไม่เชื่อว่าเพื่อนรักคิดอย่างนั้น พลอยประทูรีบส่ายหน้า แม่เขาเกลียดฉัน เขาไม่มีทางยอมรับฉันหรอก และเขาเองก็ยื่นคำขาดให้ฉันเลิกกับคุณองศา เธอไม่รู้หรอกว่าเขาขู่ฉันว่ายังไง ถึงขนาดขู่จะฆ่าตากับยาย น้ำเสียงของพลอยประทูสั่นสะท้าน นึกถึงวันนั้นแล้วความรู้สึกหวาดกลัวหวาดหวั่นที่เพิ่งจางหายก็กลับมาใหม่ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย บันทิกากลืนน้ำลาย ฉันก็เหมือนกัน ฉันทนอยู่กับความหวาดระแวงด้วยการเอาชีวิตตากับยายมาเสี่ยงกับความรักของฉันไม่ได้หรอกบัน หญิงสาวฝืนยิ้ม ทำให้บันทิกาพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ นี่เองสาเหตุการแต่งงานของเธอ ช่างเถอะ ยังไงฉันก็ตัดสินใจแต่งงานกับพี่ภูแล้ว แล้วจะไม่มีวันเปลี่ยนใจด้วย ถ้าเธอไม่รีบกลับ อยู่จนกว่าจะถึงวันงานของฉันนะบัน แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนรัก บันทิกาวางมือเข้ากับหลังมือของเพื่อนรักเบาๆ ส่งยิ้มให้กำลังใจ สองสาวไม่ทันเห็นว่าร่างสูงของภูบดินทร์หมุนตัวออกไปจากจุดที่ยืนอยู่อย่างรวดเร็ว
เมื่อได้รู้แล้วว่าพลอยประทูทำไมถึงได้ปฏิเสธความรักขององศา นักสืบจำเป็นจึงได้รีบโทรหาเพียงภพทันที ชายหนุ่มเองแม้จะสงสัยชารินีมาตั้งแต่แรก แต่ก็นึกไม่ถึงว่าแม่ของเพื่อนรักจะใช้วิธีสกปรกแบบนี้กับความรักของลูกชายได้ลงคอ ทั้งที่เห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้องศาเหลือชีวิตอยู่แค่ครึ่งเดียว เพราะอีกครึ่งมันได้ตายไปแล้ว เมื่อได้รู้อย่างนี้แล้ว สองหนุ่มก็ถึงเวลาต้องนั่งขบคิดว่าจะช่วยเหลือเพื่อนรักอย่างไรดี ถึงอย่างไรชารินีก็เป็นแม่ขององศา หากเขารู้อาจจะเกิดการแตกหักจนมองหน้ากันไม่ติดได้ พวกเขาเองก็เคารพชารินีจนไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น อีกอย่างองศาก็เพิ่งบอกว่าแม่ของเขาป่วยเป็นโรคหัวใจ เอาไงดีวะ นั่นสิ อีกแค่2 วันพลอยก็จะแต่งงานแล้ว เพียงภพดีดขมับตัวเองอย่างใช้ความคิด
บอกความจริงกับมันดีไหม แบบนั้นมีหวังมันกับน้าชาลินีตัดขาดกันแน่ มันน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ เพียงพบกัดริมฝีปากจนเป็นสีซีดเมื่อต้องใช้ความคิดอย่างหนัก หรือจะบุกชิงตัวเจ้าสาวมาคืนมัน โหยความคิดแกแต่ละอย่างไม่ใช่ในละครนะเว้ย เพียงพบส่ายหัวให้กับความคิดเป็นเด็กๆของชาคริต แต่ให้ตัวเองคิดก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน หรือจะเลยตามเลยดีวะ ยังไงมันก็ยังมียายพริมา แล้วแกอยากได้แม่นั่นมาเป็นเพื่อนสะใภ้เหรอวะ ยายพริมามันอสรพิษชัดๆฉันคนหนึ่งล่ะจะไม่ไปร่วมงาน เพียงพบสบถขึ้นทำให้ชาคริตเลิกคิ้ว ปกติแล้วเพียงพบเป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้ดีที่สุดและจะไม่เคยด่าทอผู้หญิงแต่คราวนี้ดูท่าจะโกรธจริง ไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่ได้ฉันให้แกคิดดีกว่าสมองฉันมันคิดอะไรไม่ค่อยออกหรอกนอกจากเรื่องของสาวๆ ชาคริตล้มตัวลงนอนบนโซฟาใช้หมอนอิงปิดหน้าเป็นการตัดบทแต่หูยังตั้งใจฟัง ชาคริตตัดช่องน้อยไปแล้วปล่อยให้เพียงพบใช้งานสมองอย่างหนักแต่จนแล้วจนรอดก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดียิ่งเวลาเหลือน้อยกระชั้นชิดมาเท่าไหร่สมองก็ยิ่งตื้อ บันทิกามองชุดเจ้าสาวสีขาวยาวกรุยกรายของพลอยประทูที่แขวนเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าอย่างชื่นชม พรุ่งนี้แล้วจะเป็นงานแต่งงานของพลอยประทูแม้เธอไม่อยากให้เพื่อนรักต้องแต่งงานด้วยสาเหตุนี้แต่เมื่อมันไม่มีทางเลือกเธอก็เปลี่ยนมายินดีกับเพื่อนแทนเพราะถึงอย่างไรภูบดินทร์ก็เป็นคนดีเธอเองก็เชื่อว่าภูบดินทร์จะไม่ทำให้พลอยประทูเสียใจอีกเป็นครั้งที่สอง เหลือก็แต่องศาที่โชคร้ายหากจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงอย่างพรีมา ยิ้มหน่อยสิเจ้าสาว ยิ้มแล้วเจ้าสาวคนใหม่ฉีกยิ้มแต่แววตาเศร้าหมองจนบันทิกาสะท้อนใจ ใบหน้าหวานล้ำที่ตอนนี้ไม่ได้สวมแว่นสายตาให้เกะกะดูซีดเซียวจนน่าใจหาย ถ้าเลือกจะแต่งงานกับพี่ภูก็อย่าทำให้เขาลำบากใจเลยนะฉันอยากให้เธอยิ้มมันออกมาอย่างจริงใจ บันทิกาถอนหายใจ ชีวิตแต่งงานจะเป็นอย่างไรในเมื่อไม่มีใครมีความสุขเลยสักคนองศาเจ็บพลอยประทูเองก็เจ็บและแม้แต่ภูบดินทร์เองเธอก็เชื่อว่าเขามองออกว่าหัวใจของเจ้าสาวตัวเองที่กำลังจะเป็นของเขาในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าไม่มีวันเหมือนเดิมแล้ว ยิ้มแบบนี้พอไหม พลอยประทูฉีกยิ้มกว้างกว่าเดิมคราวนี้ฝืนหัวเราะออกมาด้วยแม้จะช่วยไม่ได้มากแต่ก็ส่งผลให้ใบหน้าสว่างขึ้นทันตา มันต้องแบบนี้สิเอ๊ะเหลืออะไรต้องเตรียมอีกนะ เพื่อนเจ้าสาวดูจะตื่นเต้นมากกว่าคนเป็นเจ้าสาวเสียอีกทำให้พลอยประทูหัวเราะออกมา เธอคงเป็นเจ้าสาวที่แย่จริงๆที่แทบไม่ได้สนใจอะไรเลยสักอย่างทั้งที่เป็นงานของตัวเองแต่ปล่อยให้ภูบดินทร์จัดการเองทั้งหมด ไม่เหลือแล้วล่ะ ตอนเช้าเราจะจัดงานที่บ้านตามประเพณี ตอนเย็นค่อยจัดงานที่โรงแรม เชิญเพื่อนแล้วก็ญาติสนิทเท่านั้น ฉันหวังว่าพรุ่งนี้คงไม่มีนักข่าวนะ พลอยประทูถอนหายใจ แต่ก็รู้ว่ามันเป็นไปได้น้อยเต็มที คงยากนะ พี่ภูกำลังดัง แต่เราเลื่อนงานแต่งงานออกไปอีกหลายวัน แล้วก็ปิดข่าว ถึงมีคนรู้ก็คงไม่มากนักหรอก พลอยประทูให้กำลังใจตัวเอง ล้มตัวลงนอนให้บันทิกามาร์กหน้าให้ เป็นโปรแกรมที่แม่เพื่อนรักของเธอคะยั้นคะยอ เพราะทนเห็นใบหน้าซีดเซียวของเธอไม่ไหว เมื่อคิดจนหัวแทบระเบิด สองหนุ่มก็ยังคิดไม่ออก จึงตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับองศา ทันทีที่เพียงพบพูดจบ องศาก็อยู่ในอาการตัวเกร็งแข็งทื่อไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แกพูดจริงเหรอ จริง เรื่องนี้บันทิกาเพื่อนของพลอยเป็นคนบอก พลอยประทูบอกกับเขาเองว่าที่ต้องเลิกกับนายก็เพราะน้าชารินีขู่จะทำร้ายตากับยายของเขา คำตอบนั้นทำให้ชายหนุ่มทรุดลงกับโซฟาห้องรับแขก แม่ที่เพิ่งปรับความเข้าใจกับเขาได้ไม่นานนี้นะหรือทำร้ายคนที่เขารักได้ถึงขนาดนั้น ใจเย็นๆนะองศา พวกเรารู้เรื่องนี้กันมานานแล้วแต่ไม่กล้าบอก เพราะกลัวแกจะอาละวาดเอากับคุณน้า ถึงยังไงเขาก็เป็นแม่ของแก แล้วเรื่องที่พลอยประทูถูกจับตัวไป อันนี้บันทิกาเขาบอกว่าเป็นฝีมือของพริมา ตัวเขาเองก็ร่วมมือด้วย เพียงพบบอกขึ้นทำให้องศาพ่นลมหายใจออกมาแรงๆ ยังดีที่แม่ไม่ทำเรื่องเลวร้ายมากไปกว่านั้น นายจะเอายังไง องศายังคงนั่งนิ่ง ยกมือขึ้นลูบใบหน้าตัวเองแล้วหลับตาลงอย่างเหนื่อยอ่อน เขาไม่กล้าทำรุนแรงกับท่าน เพราะถึงอย่างไรท่านก็เป็นแม่ที่สำคัญเป็นโรคหัวใจด้วย ฉันไม่อยากให้แม่กระทบกระเทือนจิตใจ เรื่องพวกนี้เราสองคนคิดเหมือนกัน เพียงพบเว้นระยะไว้ช่วงหนึ่ง เมื่อเห็นว่าองศาหยุดเพื่อตั้งใจฟังจึงได้เอ่ยต่อ เราคิดว่าแม่นายดูแข็งแรงเกินกว่าจะเป็นโรคหัวใจ กรามขององศาขบจนเป็นสัน มองไม่ออกว่าโกรธชารินีหรือโกรธที่คำพูดของเพียงพบ รู้แต่ว่าดวงตาของเขาแข็งกร้าวจนเพียงพบนึกหวั่นใจ ถ้าแม่โกหกฉันได้ขนาดนี้ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว พิสูจน์สิวะไม่เห็นยาก ชาคริตยักคิ้ว สองหนุ่มจึงหันขวับมามองกันโดยพร้อมเพรียง เจ้าของไร่ชาคริยาส่งยิ้มเจ้าเล่ห์มาให้ ฉันจัดการให้แล้ว แกทำอะไรวะ ไม่เกิน 30 นาที ชาคริตหยิบรีโมทคอนโทรลมาเปิดดูรายการทีวีฆ่าเวลาราวๆ 28 นาทีหลังจากนั้น รถตู้ติดฟิล์มดำมืดทั้งคันก็แล่นเข้ามาจอด ชายคนหนึ่งถูกคุมตัวลงจากรถ ใบหน้าของเขาพราวไปด้วยเหงื่อ จนเป็นไอจับที่แว่นสายตา และดวงตาก็เบิกกว้างขึ้นเมื่อเห็นหน้าองศา คุณองศา หมอ องศาหันขวับมามองชาคริตที่ผิวปากอารมณ์ดี ก่อนลุกขึ้นเชื้อเชิญแขกผู้มาใหม่ด้วยสีหน้าและน้ำเสียงสุภาพ เชิญนั่งครับคุณหมอขอโทษที่ทำให้ตกใจ หมอปาดเหงื่อด้วยความโล่งใจที่เห็นว่าเป็นสามหนุ่ม เพราะตอนแรกนึกว่าโจรที่ไหนจับตัวเขาไปเรียกค่าไถ่ เขาหย่อนสะโพกลงนั่งตาม องศาไม่เข้าใจว่าชาคริตให้ลูกน้องจับตัวหมอมาทำไมจึงนั่งเฉยอยู่ ชาคริตจึงกระทุ้งไหล่แรงๆ แกมีอะไรจะถามหมอไม่ใช่เหรอ ฮะ องศาเลิกคิ้ว เรื่องอาการป่วยของคุณน้าไง ชาคริตขยับหน้ามากระซิบ ทำหน้าให้มันน่ากลัวเข้าไว้ ถ้าแกอยากได้ความจริง องศาพยักหน้าเข้าใจ กระแอมพร้อมทำหน้าเคร่งขรึม เบือนสายตาแข็งกร้าวจับไปทางหมอประจำตัวของผู้เป็นแม่ ที่บอกเขาเมื่อไม่นานมานี้ว่าแม่เขาป่วยหนักด้วยโรคหัวใจ และห้ามไม่ให้เขาพูดหรือทำอะไรให้ท่านกระทบกระเทือนจิตใจ ไม่อย่างนั้นอาการจะกำเริบ หมอคงรู้นะว่าถ้าหมอไม่พูดความจริง ผมจะจัดการยังไงกับหมอ องศาถามขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ เย็นชาจนหมอรู้สึกขนลุกกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ ครับ แม่ผมป่วยจริงหรือเปล่า ขณะที่ถามดวงตาสีสนิมจับจ้องรอคอยคำตอบ ลูกน้องของชาคริตยังยืนคุมเชิงอยู่ใกล้ๆทำให้หมอต้องยกมือขึ้นมาปาดเหงื่ออีกครั้ง ทำไมถามผมแบบนั้นล่ะครับคุณองศา ผมไม่มีเวลามาล้อเล่นนะหมอ ชายหนุ่มเสียงแข็งกร้าวจากที่นั่งนิ่งถามอยู่เฉยๆ ตอนนี้ลุกขึ้นมากระชากคอเสื้อหมอ จนร่างท้วมต้องลุกขึ้นยืนเพราะหายใจไม่ออก เฮ้ยใจเย็นๆ ชาคริตที่เป็นคนสั่งให้องศาทำหน้าจริงจังเป็นฝ่ายตกใจ แล้วช่วยดึงตัวเพื่อนรักให้มานั่งสงบสติอารมณ์ ก่อนที่หมอจะกลัวจนพูดไม่ออก คือผม หมออึกอักอัดอั้นจนพูดอะไรไม่ออก นับตั้งแต่เขาผิดจรรยาบรรณแพทย์เพราะคำสั่งของผู้มีพระคุณอย่างชารินี เขาก็นอนไม่หลับจนต้องกินยาคลายเครียด มันอึดอัดจนอกแทบระเบิด ไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาก็อยากสารภาพออกมาสักที อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเถอะ ว่าไงล่ะหมอ ผมถามว่าแม่ผมป่วยหรือเปล่า หมอวัยกลางคนส่ายหน้ายังผลให้องศากำมือแน่นด้วยความเจ็บใจ เจ็บที่เสียรู้แม่ตัวเอง ไม่อยากเชื่อเลยว่าแม่จะทำอย่างนี้กับเขาได้ลงคอ ทั้งแม่ทั้งนมพุทธทุกคนรวมหัวกันหลอกเขา
ผมขอโทษครับคุณองศา หมอคอตก ความรู้สึกผิดท่วมท้นหัวใจ องศายังคงกำมือแน่น ริมฝีปากหยักได้รูปบิดเบี้ยว ดวงตาวาววับดุจเสือร้ายจ้องตะครุบเหยื่อ ชาคริตเห็นว่าหมอตกใจและขวัญเสียมากแล้วจึงหันมาส่งยิ้มให้หมอ เพื่อช่วยละลายความอึดอัดที่ลอยกรุ่นไปทั่ว ผมรบกวนเวลาหมอมานานแล้วเชิญครับ เดี๋ยวให้ลูกน้องไปส่ง ชาคริตผายมือแล้วพยักหน้าให้ลูกน้องพาตัวหมอกลับไปส่งที่ทำงานตามเดิม แต่วันนี้หมอคงขวัญเสียจนรักษาคนไข้ไม่ได้ซะแล้ว ฉันนึกออกแล้ว เมื่อหมอพ้นร่างไปแล้วเพียงภพจึงยักไหล่ขึ้น แกจะเอายังไงต่อ ชาคริตหันมาถามบ้าง องศาไม่ตอบคำถาม แต่พลุนพลันออกไปจากห้องรับแขกอย่างรวดเร็ว สองหนุ่มยังไม่ทันได้รับคำตอบ เสียงกระชากรถก็ดังขึ้น ได้ยินเสียงกระถางต้นไม้แตกอยู่ไกลๆ แต่เจ้าของรถสปอร์ตสีดำยี่ห้อดังไม่คิดจะหยุด คราวนี้ถึงคราวแตกหักแน่